ครับก็จะขอพูดเรื่องนะครับการทำงานร่วมกันนะครับแบบ Unity นะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งนะฮะมีคนเคยบอกว่าผมเป็น Professional ทางด้านนี้นะครับมันเวลาเราพูดเรื่องการทำงานร่วมกันแบบ Unity เนี่ยนะครับผมเคยเห็นผู้บริหารนะครับบอกว่าเนี่ยเราต้องมาทำงานร่วมกันนะครับเราต้องมีความคิดเหมือนกันทำเหมือนเหมือนกันเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายได้เร็วนะครับเพื่อความเป็น Unity นะครับผมฟังแล้วผมก็ฉุกคิดนะฮะมานั่งนึกอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าในการทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกว่าเราต้องมีความคิดเหมือนกันนะครับหรือต้องทำเหมือนเหมือนกันนะครับมันถึงจะเป็น Unity นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับมันต้องมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับผมก็ได้ไปอ่านหนังสือแปลนะครับเล่มหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Unity เนี่ยนะครับ Unity ก็คือมันหมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวนะครับแต่มันไม่ได้สอนให้เราคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับมันเพียงบอกว่าการที่จะไปสู่ Unity ได้เนี่ยนะครับเราต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะครับมีความคิดนะครับที่แตกต่างกันแต่เป้าหมายเราเหมือนกันนะครับคือเป้าหมายเราจะไปตรงนี้นะครับฉะนั้นในความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเราต้องสามารถเอาความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับมาคุยกันด้วยเหตุผลนะครับแล้วก็หามติเอกฉันท์นะครับว่าตัวไหนที่ดีที่สุดนะครับสำหรับงานเราสำหรับองค์กรเรานะครับเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับจะได้ประสบความสำเร็จเร็วนั้นความขัดแย้งนะครับกับการทำงานร่วมกันถามผมว่าดีไหมมีดีไหมผมก็ตอบเลยว่าดีนะครับแต่ต้องมาหามติให้ได้นะครับในเรื่องของ consensus หรือเรื่องของมติเอกฉันท์ให้ได้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ต้องยอมรับในมตินั้นนะครับ